สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ พ่อดำพามากินตำบักหุ่งต้มหอยปังครับมื้อนี้โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยสนใจทักแชทเข้ามาได้ครับเด้อ
เนาะ
นี่ยัง
หอยปัง
บ่มีหอย
หอยปังตัวใหญ่ๆเนื้อในอ้วนๆค่ะพี่น้อง
ตำบักหุ่ง
แล้วก็ตำบักหุ่งแบบ
อลังการ
จัดหนักจัดเต็มเลยค่ะพี่น้อง
ตำบักหุ่งเบิดหน่วยพี่น้อง
ถาดใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องคุณนะ
ตำ
กองว่าแม่นบ้านบ่แม่นเมืองค่ะพี่น้อง
แซ่บๆครับบ่ว่าสิเป็นหอยโข่ง
ใส่มะกอก
บ่ว่าสิเป็นหอยปากกว้างหรือหอยโข่งเนาะ
หอยโข่งนา
หอยขม
หอยจูจุ๊บ แล้วก็หอยเดือเด้อค่ะพี่น้อง ทางเพจเฮามีขายเด้อค่ะพี่น้อง พร้อมจัดส่งทั่วไทยค่ะ บ่ว่าสิเป็นน่องงัว น่องควาย แล้วก็ไข่ลูกเป็ด แล้วก็อาหารปลาอีกหลายอย่างเด้อค่ะพี่น้อง สามารถทักเพจเข้ามาถามได้เลยค่ะ
พี่น้องอยากได้หยังสามารถทักเข้ามา
อันนี้เขาเอิ้นว่าหอย
หอยปัง
ปังนะคะพี่น้อง เอามากินกับตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง แซ่บเพิ่นว่า
หัวใหญ่ๆเลย
พ่อดำต้มหอยปังให้กินพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องว่าพ่อดำใส่หยัง
ใส่ชูรส
<laughs> พ่อดำต้มหอยปังใส่ชูรส
มันจะนัวเนาะ
แซ่บเลยอะ
ออกมาเบิดก็ต้องกินเบิดเพิ่นว่า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หอยปัง ออกมาเบิดไส้เบิดยวงเลย
หอยปังมันสิมีไส้บ่พ่อดำ
นี่ เอาตำบักหุ่งเฮ็ดน้ำจิ้มครับ
น้องอยากกินตำบักหุ่ง
เหียหน้าขึ้นเมืองฟ้าบาดนี้
อยากกินตำบักหุ่งแฮง ใส่บักกอกเด้อพี่น้อง จวดๆแฮงรอบนี้ มื้อนี้ พ่อดำไง ตำบักหุ่งนะ
จวด
เป็นไง
ครับ
อยากจิ้มได้คือพ่อดำแบบออกเบิดคุณหน่วยเลยนะ
มันแซ่บเลย
ก็บ่ออก พี่น้อง
ค่อยๆ ค่อย
ออกมาบ่ มันคืออะไรยืดๆ พ่อดำเลยเนี่ย นิดๆ นิดๆ นี่ได้แล้ว
แบบสะใจ
หอยปังก็เป็นอันนี้เนาะ มันกรุบๆ เด้อพ่อดำ
เอาติดมือไหมเนาะ
ชิ้นใหญ่ไปหนา พ่อดำชิ้นใหญ่ไปหนาอยู่
เอามันมัน เอาเบิ้งมัน
มีแต่แนวแซ่บๆ ยามเกี่ยวข้าวเนาะ เรียกว่า แกงไก่ใส่หมากฟักคือแซ่บ
แซ่บแบบ
มักกินตำบักหุ่ง พ่อดำ ตำบักหุ่ง คำใหญ่แฮงพี่น้อง
ทั้งเผ็ดทั้งส้ม
มันเผ็ดทั้งส้ม พ่อดำ หอย
จัดเลย
ออกมาแต่หัว เด้อ จิ้มได้ปะ จิ้มน้ำตำบักหุ่ง แซ่บคือกันพี่น้อง ท
อดปลา
พ่อดำปากแตกบ่ บ่กินตำบักหุ่ง
แซ่บซบ
แซ่บบ่
ครับ ตำบักหุ่งนี่กินได้ทุกมื้อ
นั่นก็ตกข่าว ให้เอาได้บ่ พี่น้อง ออนซอน ตำบักหุ่งใส่บักกอก มันเลยจวดๆ
หัวใหญ่เบ่งๆ
แซ่บขนาด
คุยตำบักหุ่ง น้ำนวลอยู่ลุ่มเลย
โหระพา
หอมไหม
หอม เข้ากันอำลำเลย ให้ดำเดี๋ยวหอยอยู่
อืม
หอยปัง มีจัดส่งทั่วไทยค่ะพี่น้อง อยากได้อันนี้มันออก มันบ่ออกมานำอ่ะพ่อดำ
เดี๋ยวจิ้มให้
จิ้มบ่เป็น น้ำตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งใส่บักเขือลาย
พ่อดำบ่ตำให้กิน
หมูกย่อยแล้ว
เผ็ด
ทั้งเผ็ดทั้งจวด เผ็ดๆ ส้มๆ ครับ ตำบักหุ่งมื้อนี้แซ่บ แซ่บไปคนละแบบ
ผักอันนี้ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ ยุบได้หลายนะ ขี้มูกไหล
เป็นหวัด
พ่อดำ เอาเร็ว
เอาเลยเด้อ ไผสิบ่เอา น้ำมันย่วย กับตำบักหุ่ง มันบ่คาเนาะ
อื้อหือ
เอาน้ำมันก็ได้วะ
เจ็บแข้วเลยเรา ต้องใส่ข้าวแข้วแต่งมาเลย อื้อหือ พ่อดำคือขี้มูกไหล
มันเผ็ด บ่แม่นบ่
อื้อหือ ตำบักหุ่ง
แซ่บจวดๆ ครับ มื้อนี้พี่น้องท่านใดสนใจต้องการหอยปังครับ กินนำได้เด้อ
อื้อหือ คือบ่ออกเบิด ออกมา ออกมา มันบ่ออกอะเพิ่น กดมันอะ
มันบ่ออกเนาะ แซ่บๆ บรรยากาศเกี่ยวข้าวกำลังแล้วพี่น้องมึง แดดมืดแล้วลงมา
กำลังโฮมลาน โฮมลาน
โฮมลานเนาะ
อีกหน่อยหนึ่งก่อน กินอีกหน่อยหนึ่งก่อน
เอาเลย
แซ่บ
พี่น้องท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิเป็นหอยปัง หอยโข่งนา หอยขม หอยเรือ หอยเรือก็มี ผู้ใดมักขมอำลำครับ หอยเรือ
แซ่บแฮง
แซ่บๆ มื้อนี้ ใส่กับข้าวเหนียว
ให้พ่อดำบอกเลย
ทอดหมู นี่นกกินโลด หรือว่าบ่เป็น ว่าสิเป็นทางหนองงัว หนองควายครับ ต้องการอิหยัง สามารถใต้คอมเมนต์พ่อดำเข้ามาได้เด้อครับเด้อ
อื้อหือ
อาหารป่าตามฤดูกาลว่ะ นอกฤดูกาล ลมเย็นหลาย หน่อย อิ่มก็อิ่มบัดนี้
กินข้าวจักคำ
ห้า
ฮะ
ห้า
กินข้าวห้าคำ
เออ ห้า
อิ่มก็อิ่ม
อิ่มก็อิ่ม ท้องสิแตก กินหลาย
ๆ มันสิอ้วนบ่
อิ่ม มันสิอ้วน พอละ
พอละ พักกับพ่อ
เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ ผู้ใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังอกแรงใจครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ